Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sabbadhammānubhāvena, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te.
ขอส่วนแห่งบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปในภาษา บิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน บุคคลเคยร่วมงานกันทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ข้าพเจ้า ขอให้ท่านได้ร่วมอนุโมทนา ขอกุศลผลทานที่ทำนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้ง สัพพสัตว์ทั่วหน้าเทพา จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา พ้นจากทุกข์ประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจปอง รวมข้าสำรวมจิต น้อมอุทิศแผ่เมตตา แก่สัตว์โลกโลกา บรรดามีชีวิตทอง สัตว์ทั้งหลายอย่าผูกเวรที่เที่ยงเวรตอบสนอง สัตว์ทั้งหลายอย่าคิดข้อง หมิ่นหมองเบียดเบียนกัน สัตว์ทั้งหลายจงพ้นทุกข์ประสบสุขเกษมสันต์ ทุกชีวิตมีจิตมั่น เมตตากันนิรันดร์เทอญ พุทโธอะระหัง พุทธังรักษา มนุษย์ทั้งหลายคิดร้ายต่อข้านั้นตาสูญเปล่า ธัมโมอะระหัง ธัมมังรักษา อมนุษย์ทั้งหลายคิดร้ายต่อข้านั้นตาสูญเปล่า สังโฆอะระหัง สังฆังรักษา ภูตผีปีศาจมารร้ายทั้งหลายคิดร้ายต่อข้านั้นตาสูญเปล่า พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธัมมบูชามหาปัญโญ สังฆบูชามหาโภควโห พุทธังธัมมังสังฆังชีวิตัง ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สาธุ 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 อนุโมทามิ
นะครับ พิธีศาสนาก็เสร็จเรียบร้อย เหลียวเบิ่งได้ยินเสียงหมาหอนคือสิหิวแล้วนะ <laughs> ลงมาแล้วนะครับ มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลส่วนทานเด้อ ที่ลูกหลานได้อุทิศไปให้มื้อนี้นะครับ ก็เข้ามารับเอาทั้งดวงวิญญาณคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่านะครับ เปตาญาติ ดวงวิญญาณที่ไม่ได้
นะคะ กับข้าวนะคะ ก็จะตัก
อยากรู้จักว่ามันหยัง พอมาคือกันบ่ แกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ส้ม
ตักเสร็จแล้วก็ยกลงมานะคะ พระตักเสร็จแล้วก็จะเอาออกมานะคะ คือถวายทุกอย่างเนาะ แล้วก็ยกออกมาแล้วก็จะแบ่งกันไปนะคะ กับข้าวก็จะเป็นกับข้าว มีปลานึ่งปลาทอดนะคะ เพราะว่าทางนี้จะปลาอุดมสมบูรณ์มากเนาะ ทางนี้ปลาจะอุดมสมบูรณ์มากเลย กับข้าวเสร็จแล้วก็จะเป็นพวกผลไม้นะคะ ผลไม้หรือว่าขนมนะคะ มากับแม่คำใสแม่คำใสรอหม้ออยู่นะคะ รอหม้ออยู่ รอหม้อกับข้าวนะคะ ที่เอามาเป็นหม้อๆนะคะ รอหม้อกับข้าวที่เอามาเป็นหม้อๆจะมีหม้อแกงหน่อไม้ มีแกงขี้เหล็กนะคะ แล้วก็ลาบหมู
สอนยังมียังมี
ตักแบ่งไปเป็นพาเป็นพานะคะ ผลไม้ออกมาแล้วนะคะ ขนมก็กินไม่ได้แล้ว เป็นของหวานนะคะ ขนม กล้วยปะ พอแล้วค่ะ โอ้โห นึ่งฟักทอง นึ่งกลอย ไป ผลไม้มาแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี